สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะไปลงทะเบียนเรียนนะคะ
ป๊าป๊าอยู่ไหน
วันนี้ใส่ชุดสีม่วงเลย
ใช่ อะไร กระเป๋ากระเป๋าโบจี้ก็สีม่วงนี่ก็สีม่วงอาจารย์สีชมพู กระเป๋าสีชมพู เอ้ทุกคนค่ะเห็นป๊าป๊าไหมคะป๊าป๊าอยู่ตรงนู้น
มาอยู่ตรงนู้น
นี่หนูมาแล้ว ป๊าป๊า วิลลี่เออ
นี่นะคะเหมือนจะเป็นศาลเจ้าแต่ก่อนแต่ว่า แต่ข้างในทั้งหมดชั้น สองสามสี่นี่ก็คือโรงเรียนทั้งหมดเลยนะคะ ข้างใน
มันมี teacher ด้วย
ใช่ Morning Teacher
นะคะต้องรอเล่นเพื่อนๆด้วย
ใช่ค่ะ Morning Friend
ใช่ เพราะว่าก็เพื่อน
อยู่ใกล้ไหนใส่โชว์หน่อยนะ นี่นะคะโรงเรียนค่ะ โรงเรียนแต่เก่า
จับตักตุกจับ
แม่ไม่ได้ฉี่ ทำไมไม่พายกระเป๋าเอง พายเองเลย
ไปเองไปเองเดี๋ยวก็ได้
อืม
เลเป็น U S Y N T
อืมอายิบ
แม่เราเราต้องวางแบบนี้
โอ้ โอเค วางอย่างนั้นใช่ไหมคะ นี่อย่างนั้นแหละอืมอ่ะเดินแบบมาให้แม่ดูหน่อยสิถอยหลัง ถอยหลังเข้าไปนู่น เอาใหม่ใหม่แม่กดผิด เดินไปใหม่ ถอยหลังไปใหม่ เอ้ยอ่ะเดินมา one two three อ่ะ pose ค่ะ <laughs> เยี่ยม
แม่แสดงว่า เดินเดินเอาไปแล้วก็หมุนด้วย
เออเอาหมุนสิ <laughs> ชุดนักเรียนใหม่อันจังค่ะ โอเค มองกล้องด้วยสิคะ กันแล้วอะไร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  <laughs> ต้องเต้นด้วยสิคะ นี่ค่ะ ชุดพละนะคะ ไปลงทะเบียนมาแล้ว รองเท้าก็คู่ใหม่นะคะ รองเท้า เอา เอาเอาใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วยค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาออกไปทัศนศึกษาข้างนอกต้องใส่หมวกด้วยนะคะ เหมือนเจสซี่เลยค่ะ
เจสซี่อยู่ไหนเนี่ย
หมวกเจสซี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันแต่เจสซี่นะคะ แต่ว่าหัวได้หญิงหายไปไหนหนูไม่รู้นะคะ
ไม่รู้เหรอคะ
นี่หัวได้หญิง คุณครูค่ะ
อ่ะยืนเฉยๆค่ะ ถอยไปนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ ยิ้มค่ะ ขอยิ้มสวยๆหน่อยนะคะ นักเรียน อืม โอเค ค่ะ
แม่คะคุณครูถ่ายรูปให้หนูด้วย
ค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูขึ้นไปกัน